นี่คือนะครับกล้องระดับ full frame นะครับที่ผมใช้อยู่นะก็ มันจะมีขนาดเท่านี้ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอธิบายนะครับว่าขนาดของ sensor size นั้นมีผลต่อการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอยังไงนะครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับยินดีต้อนรับทุกคนสู่ช่อง NOP CUT นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆสบายกันดีนะฮะนี่คือนะครับกล้องระดับ full frame นะครับที่ผมใช้อยู่นะจะเห็นจะสังเกตตรงนี้นะฮะข้างในตรงนี้คือเซนเซอร์ของมันนะครับนี่คือของขนาด full frame size นะครับถ้าเป็น APS-C มันจะเล็กลงมากว่านี้นะครับแล้วก็ Micro Four Thirds ก็จะเล็กลงไปอีกนะครับแต่ผมจะบอกว่าการที่มีกล้อง full frame นั้น มันไม่ได้ทำให้วิดีโอของคุณดูสวยขึ้นดูดีขึ้นนะครับมันไม่ได้ต่างอะไรจากกล้องระดับ Micro Four Thirds หรือว่า APS-C นะครับสิ่งที่คุณจะได้เพิ่มจากการอัปเดตเป็นเซนเซอร์ที่ใหญ่ขึ้นนะฮะก็คือการที่คุณมีพื้นที่ในการที่จะถ่ายในที่ low light ถ่ายในที่มืดได้ดีขึ้นนะครับผมจะขึ้น noise ให้ดูนะครับว่าสมมุติถ้าเราใช้กล้อง Micro Four Thirds คุณจะมี noise ขนาดนี้ถ้าคุณใช้ APS-C มันจะมี noise ขนาดนี้ที่เล็กลงไปนะครับ Full frame มันอาจจะใสกริ้งเลยก็ได้นะครับนี่คือสิ่งที่คุณจะได้จากการขยับนะครับมาใช้ระดับเซนเซอร์ที่ใหญ่กว่านะครับต่อให้เราปรับค่า f นะครับหรือว่ารูรับแสงที่เท่ากันกับกล้องระดับ Full frame นะครับกล้องขนาด Micro Four Thirds มันก็ยังจะมืดกว่านะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของ Dynamic Range นะครับ การมีเซ็นเซอร์ที่ใหญ่กว่านะครับ มันก็จะช่วยในเรื่องของการเก็บแสงในที่ที่มันสว่าง ในที่ที่มันมืดนะครับ การดึงแสงนะครับ มันจะ เนียนกว่า มันจะเก็บข้อมูลได้เยอะกว่านะครับสำหรับใครที่กำลังจะอัปเกรดเป็นกล้อง APS-C หรือว่า Full Frame นะครับ ก็นี่คือสิ่งที่คุณต้องรู้ไว้เลยนะครับ จะหวังให้วิดีโอหรือว่ารูปภาพสวยขึ้นนั้นก็อันนี้ขึ้นอยู่กับ skill ทางด้านอื่นๆแล้วนะครับ ก็ไม่ได้เกี่ยวกับตัวกล้องนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าจะช่วยให้เพื่อนๆนะครับ คลี่คลายความน่าสงสัยไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ